สวัสดีนะเจ้า วันนี้เราอยู่กันที่วัดร่องหลอดนะเจ้า วัดร่องหลอดที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านร่องหลอดนะเจ้า อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะเจ้า ซึ่งที่เนี่ยก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมและก็โบราณสถานนะเจ้า ซึ่งประวัติที่เนี่ยนะเจ้า คนเฒ่าคนแก่เปิ้นได้เล่าให้ลูกๆหลานๆฟังว่า แต่ก่อนเนี่ยที่นี่เปิ้นปลูกฝ้ายและทำเครื่องนุ่งห่ม แล้วมีพระธุดงค์มาปักกลดที่ใกล้หมู่บ้าน พอเปิ้นมาบิณฑบาตเป็นเจ้า เจ้าบ้านก็เอาข้าวปลาอาหารพร้อมกับหลอดฝ้ายเนี่ยมาใส่ตัวเจ้า เปิ้นก็เลยตั้งชื่อที่นี่ว่าบ้านร่องหลอด แล้วก็ต่อมาเปิ้นก็ได้สร้างที่พักให้พระสงฆ์เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านเนี่ยเจ้า แล้วก็เปิ้นตั้งชื่อว่าวัดเชตวัน ซึ่งหมายความว่าเป็นบริเวณสวนไผ่อย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นวัดร่องหลอดนี่เมื่อใดก็บ่มีปรากฏเนาะ เราก็เลยบ่รู้ เดินตรงจากหน้าประตูเข้ามานะเจ้า จะมาเจอกับวิหารแล้วก็เจดีย์นะเจ้า ที่อยู่ข้างกันนี่เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระในวิหารกันแป๊บนึงนะเจ้า เข้ามาในวิหารนะเจ้า ทางขวามือนี่ก็เป็นรูปปั้นเกจิอาจารย์ดังๆต่างๆนะเจ้า เปิ้นปั้นมาตั้งเรียงรายไว้ตรงนี้ มากราบไหว้ได้นะเจ้า ออกมาจากวิหารนะเจ้า เดินตรงออกมาก็จะเจอกับศาลาทางขวามือนี่นะเจ้า มันจะมีศาลาที่ตั้งพระพุทธรูปไว้อีกหนึ่งศาลาให้เราไปไหว้พระได้นะเจ้า ด้านข้างศาลาที่ไหว้พระตะกี้นะเจ้า ก็จะมีแบบบ้านโบราณ บ้านจำลองนะเจ้า เพื่อเราสามารถขึ้นไปดูได้นะเจ้า แล้วก็ทางหน้านี่เนาะ ก็จะมีพวกรถถีบเก่าๆ หรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่าให้เราได้ดูนะเจ้า เพราะว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ เป็นพิพิธภัณฑ์โบราณนะเจ้า ตรงนี้เป็นโรงเรียนบ้านร่องลอด แล้วก็ข้างหลังปุ๊บก็จะมีโชว์รถถีบเก่าเจ้า แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เก่า แวะมาเยี่ยมมาชมได้นะเจ้า ตามที่เห็นใต้ถุนบ้านไม้ตั้งหน้านะเจ้า จะมีเกวียนอยู่นะเจ้า สามารถแวะไปดูได้ อันนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนบ้านจำลองตรงนี้กันเจ้า เป็นจำลองแบบบ้านโบราณล้านนานะเจ้า ซึ่งสวยงามมากๆเลย ซึ่งแบบบ้านนี่นะเจ้าจะเป็นบ้านเรือนไทยโบราณทางภาคเหนือนะเจ้า ซึ่งจะประกอบไปด้วยห้องนอน ห้องครัว ยุ้งข้าว แล้วก็ระเบียงบ้านรูปแบบการก่อสร้างจะเป็นการผสมผสานระหว่างอดีตกับปัจจุบันเข้าด้วยกันนะเจ้า โดยใจช่างในหมู่บ้านร่องลอดทั้งหมดนะเจ้า ร่วมกันสร้าง อุปกรณ์ไม้เสาตลอดจนถึงวัตถุปัจจัยนะเจ้า รับบริจาคมาจากคนในหมู่บ้านแล้วก็ต่างหมู่บ้านนะเจ้า ออกมาจากบ้านตะกี้นะเจ้า ตังข้างบ้านจะเป็นผามซอนะเจ้า จะเป็นตี้ที่เปิ้นนั่งจัดแสดงซอเนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นหอกลองนะเจ้า จะเป็นหอกลอง แล้วก็ด้านหลังจะมีโชว์รถถีบสามล้อเจ้า เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นี่เป็นมีโชว์รถถีบสามล้อเก่านะเจ้า ตรงนี้มาดูได้นะเจ้า เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ตัวนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า